สบายดีทุกคนนิดนดีตอนนับทุกคนเข้าสู่ซองบุญคำซึ่งในมือนี่หรือว่าคลิปนี้ค่อยจะพาทุกคนไปเอาแมงมิมที่ภาษาลาวเขื่อนววาแมงมิมแต่ว่าค่อยโบหูว่าภาษาไทยเขาเอื้นไว้อีกอย่างแล้วซึ่งอุปกรณ์ที่เท่าเกี่ยมมาในมือนี่เขาจะเกี่ยมมีตัวนี้จะเป็นกัติดน้อยๆ้อยโอ้ยมันติดที่คนหลายทุกคนแล้วถ้าก็มีผ่าตัวนี้จะเป็นผ่าคอ เขาจะฝันแล้วจะดึงมันมาแล้วเขาจะปาดเอาน้ามันไปใส่ในกระติกน้อยๆนี่ว่ามันจะเต็มหรือบอ่อหรือว่าเขาจะเอามันได้หรือบอ่อได้นั้นเขาไปเบิ่งน้ากันมันจะเป็นห้งมิมที่ใหญ่ที่สุดทุกคนเพราะว่าเคยกับเคยเห็นมาแล้วหลายเท่อแต่แบบมันบ่อยใหญ่ซ้ำกับแมงตัวนี้แล้วแให้ทุกคนเบิ่งเด้อว,ว่ามันใหญ่ซ้ำใดเราไปเบิ่งเลยมันคือเน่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  ันคือห้ามาอยู่บนมืดๆนี่ๆๆๆนี่ยเนี่บอสเน่บอสคนอาจจะงงว่าเป็นอย่างอยคือแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าการที่เอาเอาแมงประเภทแมงมิงม้มแมงดมันแมงประเภทแมงมิงม้มแมงดันนี่นะมันจะเดียจะคบเห่าสนั้นป้องกันไว้คบเห่าจะใส่ทงมือแล้วกัใส่ซ้อมเบื้องแล้วจะ,จะใส่ผ้า อัดหนาแล้วเขาจะนุ่งเสื้อสุดที่ว่ามันง่ญ่ที่สุดเพื่อคุมบ่ให้มันเวลามันกัดบ่ให้มันสอดเอา๋ยวาให้คุ้มไปเบิกเน่ยหนึ่งสองสามสี่ถือว่าโอเคแล้วเขาจะลองว่ามันจหลอดหรือบอ่อหลอดหรือบอ่อหลอด,ลออลอดเขาไปเบิงนํากันแล้วว่าตอนนี้เขากะสีปิดปากปิดหนาหมมืดแลาจะจงแต่กินตาและสิลืมเลยทุกคนเนี่ สีเหลือมแล้วเด้อนี่ป้องก,กันเด้อนี่ว่าาสีหลอดลหรอือเปล่าตัวนี้เป็นวิธีป้องก,กันของเขาบ่หลักๆคือป้องก,กันเกล็ดตาโซ่เบืองโอเคเเอแล้วเด้อแต่นี่น่าจะรอดอยู่แล้วเราจะไปออกกันเลยทุกคน Let's go สีรษะตายทุกคนเพราะว่าวันศีสู้ตายทุกคนใ้เวลาที่เฮาสสำเร็จเ็จสิ้นเป็นที่เฮียมหอยแล้วทุกคนหลังจากที่เฮาได้ต่อสู้กับมันมาส่วนระยะหนึ่งอว่ามันเรียดค่อยไปนี่มันคบคอยไปบน่หนึ่งอว่าก็พอทนได้พราะวตัวเองอยากได้ก็เลยว่าสู่สู่สู้ มันโบเน้อความพยายามโบเนื้อความอดทนเขาสู่มันจนได้เดยาว่าเฮาสีให้ทุกคนเบิกทุกคนตัวนี้นะมันคุ้มค่าทุกคนคุ้มค่าที่คอยลงทุนและก็ยอมให้มันครบคอยตัวนี้จะเป็นลูกมันเฮาสามารถที่จะปีนกินก็นได้หรือว่าเฮาจะอ้อ,อก็ได้บ่เป็นอย่างหนึ่งก็ได้ โอ้โคตรมากเลยทุกคนเนเนเน αι, น, αι, น αι. มันจะเขาจะกินตัวที่ว่ามันมีตัวอัดหูมันนะตัวนี้จะเป็นสําหรับตัวนี้จะเป็นอันลูกมันแล้วเขาจะเอานําหัวให้ทุกคนเบิกเพื่อให้เขาตัดก่อนแล้วนําหัวมันจะเป็นตัวนี้ทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยโอนึกโบฟันว่าจะไลายขนาดนี้ทุกคนเบิกเอาเบิกเอาโอ้โหสุดยอดโคตรเลย อุ้ยติดตาเสียบแทะแล้วค่อยสิปาดทุกคนค่อยสีปาแล้วค่อยสิแบงครึ่งหนึ่งค่อยสิเอาไว้บองเล่าไรกันครึ่งหนึ่งสิเอาไว้กินเพราะว่าโดยปกติใิสัยส่วนตัวแล้วเป็นคนมักเล่าเป็นคนขี้เล่าเราบองบแมนเราหรืเราบองเราข้าวบองน้ำพึงมันเป็นยาเด้อทุกคนและมันเป็นยาสิบอกไฮเดร์มันเป็นยาเนี่ย ทุกคนเบ่งเนดะ้อแต่นี้เขากะเตรียมพร้อมอุปกรณ์ที่เขาจะปาดมันเขาจะใส่อุปกรณ์นี่ทุกคน,นเขาจะใส่นี่แล้วเขาจะปาดนะเด้อจะให้ทุกคนเบิง่งมาปาดเลียกเขาสิเคียเอาแห่มันออกครัเอากินเลยกินเลยกินเลยเซ่บบอทุกคนเคยกินบอถ้าเคยกินน่าจะหงุหดหงิดสเนาะถ้าบอเคยกินกะคือจด้ยเคยมอง ได้แต่เบิง้งแะแนททุกคนแล้วห้าสิปาสิเอาหนำมันซื้อนี่ว่ามันสเต็มบอกรือว่าเต็มไปเบิ้งกันก่อนก่อนที่ห้าจะปลาห้าจะเอาเมมันออกกอราะว่ายานมันจะติดนั่นนะติดแล้วมันจะกินแสบซิมันเริ่มปัดเลยเด้อ โอ้โหโอ้ยทุกคนอันตรายอันตรายอันตรายเรือเกินนนนี่ๆๆเๆเนๆเนเนียเนียเนียนียนีียนเนยเีนๆเยนเนียนนียเนยนีเย อเขาจะปาดเขาจะเอาแต่น้ำส่วนที่มันกับอันลูกเขาจะจงไว้คนนึงเพราะบางคนอาจจะกินบบไรเวลากินแล้วมันจะเวลากินแล้วมันจะเจ็บท้องหรือว่าเจ็บอึกสาหรับบางคนที่กินบบไรเดอเนี่ย เดินตาเสียบแท้ทุกคนแล้วอาซีลองกินจากคำเบิกลบนว่ามันเสียบหรือเปล่าเนเน่เน่เน่เน,นอ๋ถูกนำโคตรลายเลยทุกคนโอเคยู เกินเกลนกลนตอนนี้แล้วห้าชิมาปั่นเอาน้ำมันมาเก็บไว้เดี๋ยวห้าเอาล้างมือสะอาดแล้วห้าชิมาปั่นเดี๋ยวเนี่ยสะอาดแล้วทุกคนปั่นเลยเด้อปั่นเพื่อเอาน้ำมันเก็บไว้เน่เน่โอ้โเราจะบ่ใส่มุงใส่หนักกันตองเลยเพราะมันบ่แซบเอามือเวยเว้เน้นนะมันแซบทุกคน มันโครได้หลายลืทุกคนเขาจะปั้นแบบนี้แล้วเอาจะเอาประผิดผ้ามาปั้นเพื่อกันตองเอาเต่นำ้ำ